สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal รายงานว่า จีนแล้วก็ทางด้านในส่วนของคิวบากำลังเข้าสู่ข้อตกลงลับสำหรับจัดตั้งศูนย์ดักฟังอิเล็กทรอนิกส์ของจีนในประเทศคิวบานะครับ ซึ่งประเทศนี้อยู่แถบแคริบเบียน ซึ่งจะทำให้การสังเกตการสื่อสารทั่วไปภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐนั้นสามารถที่จะดักฟังได้หรือว่าจับสังเกตได้นะครับ ภูมิภาคแถบนี้เป็นที่ตั้งของกองบัญชาการใต้และกองบัญชาการกลางของสหรัฐซึ่งตั้งอยู่ทั้งสองฝั่งในฟลอริดานะครับ Wall Street Journal ยังรายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐซึ่งไม่เคยเปิดเผยชื่อ ระบุว่าจีนจะจ่ายเงินแก่คิวบาหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อเปิดทางให้ก่อสร้างศูนย์ในการสอดแนม อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐปฏิเสธรายงานข่าวนี้ โดยให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ็ม เอส เอ็น บี ซี ว่าผมเห็นมันเป็นรายงานข่าวของสื่อมวลชน และมันเป็นข่าวที่ไม่ถูกต้อง สิ่งที่เราสามารถบอกคุณได้ก็คือเรามีความกังวลตั้งแต่วันแรกของรัฐบาลชุดนี้เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของการสร้างอิทธิพลทั่วโลกของจีน เห็นได้ชัดว่าในซีกโลกนี้และภูมิภาคนี้ด้วย เรากำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด ด้านแพทไรเดอร์โฆษกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนเรียกรายงานข่าวของ Wall Street Journal ว่ามันไม่ถูกต้องเช่นกัน เราไม่ทราบเลยว่าจีนและคิวบากำลังพัฒนาสถานีสอดแนมรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แม้ความสัมพันธ์ร่วมกันนั้นเนี่ยครับก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง แต่เรายังไม่ทราบข่าวเรื่องของการจัดตั้งสถานีสอดแนมในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเลย อย่างไรก็ตาม มาร์ควอร์เนอร์วุฒิสมาชิกของพรรคเดโมแครตและมาโกรูบิโอวุฒิสมาชิกของรีพับลิกันซึ่งดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการข่าวกรองของวุฒิสภา และปกติแล้วมักรับฟังรายงานสรุปในประเด็นความมั่นคงสำคัญสำคัญ ระบุในถ้อยแถลงว่าพวกเขามีความกระวนกระวายใจอย่างมากต่อรายงานข่าวของ Wall Street Journal สหรัฐต้องตอบโต้การโจมตีอันหน้าด้านที่กำลังดำเนินอยู่ของจีนต่อความมั่นคงแห่งชาติของเรา วุฒิสมาชิกทั้งสองคนกล่าวว่าเราต้องมีความชัดเจน บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ หากจีนนั้นจัดตั้งศูนย์ข่าวกรองภายในรัศมี หนึ่งร้อย ไมล์หรือว่าราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรของฟลอริดาและของสหรัฐอเมริกา ตามรายงานข่าวของ Wall Street Journal นั้นมีขึ้นท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดอยู่ก่อนหน้านี้แล้วระหว่างสหรัฐกับจีนเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ หนึ่งในนั้นรวมถึงแรงสนับสนุนของสหรัฐที่มีต่อไต้หวันที่ต้องการที่จะแยกเอกราชออกจากจีนนะครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนผลักดันแผ่ขยายการประจำการด้านความมั่นคงของประเทศไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางเป้าหมายให้ทัดเทียมกับการประจำการอยู่ทั่วไปของทุกทวีปในกองทัพสหรัฐนั่นเอง ฐานสอดแนมหนึ่งๆถ้าอยู่ในคิวบาซึ่งตั้งอยู่ห่างจากแหลมทางตอนใต้ของฟลอริดาเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และกลายเป็นภัยคุกคามโดยตรงของสหรัฐทันทีสหภาพโซเวียตเคยมีศูนย์สอดแนมอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศคิวบาเพื่อสอดแนมสหรัฐตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยหกสิบสอง ครั้งที่รัสเซียนั้นเนี่ยได้เคลื่อนย้ายขีปนาวุธนิวเคลียร์เข้าไปประจำการในคิวบาสหรัฐได้กำหนดมาตรการกักกันเรือรบก็เข้าปิดล้อมคิวบาในวิกฤตเกือบผลักดันสองชาติมหาอำนาจเข้าสู่สงครามสุดท้ายแล้วทั้งสองจะเจรจาและยอมถอนขีปนาวุธนิวเคลียร์ออกจากทางด้านคิวบาหลังจากที่รัสเซียยอมถอนสหรัฐก็ได้ถอนขีปนาวุธศักยภาพติดหัวรบนิวเคลียร์ออกจากทูเคียที่ทางโซเวียตมองว่าเป็นภัยคุกคามเช่นเดียวกันในขณะที่จีนนั้นส่งสิ่งที่สหรัฐเรียกว่าบอลลูนสอดแนมพิสัยการบินระดับสูงเข้าไปพื้นที่ของสหรัฐอเมริกาในช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็เข้าไปยังตะวันตกและตะวันออกนะครับรวมถึงทางตอนเหนือแล้วก็บางพื้นที่นั้นเนี่ยครับยังบินผ่านพื้นที่ทางทหารท้ายที่สุดนั้นสหรัฐอเมริกาส่งเครื่องบินรบขึ้นไปดำเนินการยิงทิ้งนะครับแล้วก็กลายเป็นประเด็นความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐจนถึงปัจจุบันนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเมื่อมีการออกมาพูดถึงว่าจะมีการตั้งฐานสอดแนมของจีนในคิวบาสหรัฐอเมริกานั้นก็เริ่มที่จะออกมาดิ้นกับเรื่องนี้โดยเฉพาะวุฒิสมาชิกของทั้งพรรคเดโมแครตและรีพับลิกันครับ